ไปดูเกมที่เขาพลองครับชัยนาทฮอร์นบิลครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Air Force Central ฝั่งของชัยนาทมาได้ประตูขึ้นนำไปก่อน1-0นะครับ จากลีฮุนจินตั้งแต่15 นาทีแรกของเกม
ก็ได้โอกาสมงจ่อๆครับ ทำประตูให้ชัยนาทฮอร์นบิลขึ้นนำ 1-0
แผงรับของทีมแอร์ฟอร์ก็ยังมีช่องโหว่อยู่ครับเรื่องการ mark ตัวผู้เล่นอยู่ดีนะครับจากลูก
ครับ
set play
คือจะเห็นว่าผู้เล่นของชัยนาทเนี่ย มีเหมือนวิ่งเข้ามาในซุ้มมานั่งสำรองนะครับเหมือน
ใช่
หาอะไรสักอย่าง
มาหาใครสักคนหนึ่งเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่ครับ
Air Force ครับมาได้ประตูตีเสมอ 1-1 ครับลูกโหม่งของพัวซี่เฮอร์มันครับ นาที 19 กลับมาได้เร็วมากครับ
ลูกย้อนหลังนะเทคตัวกลับมาได้แข็งแรงมากครับตอนระยะหลังนี่เฮอร์มันแข็งแรงมากครับ โฟซี่เอง ก็อยู่ครบนะครับสุรชัยจะเด็ด
น่าจะมาหาคนเสื้อกั๊กน้ำเงินนะ <laughs> ลูกขึ้นนำของชัยนาทครับแล้วก็เป็น 2-1 ครับ Air Force แซงจากคัวซี่นาที 27 ครับ
จากลูกมงอีกลูกหนึ่งนะครับลูกนี้
คือเจ้าตัวร่างสภาพร่างกายดีเหลือเกินนะช่วงนี้ทำอะไรก็ได้เนี่ยวิ่งขึ้นมาแล้วสอดแทรก
ใช่ครับ
โอ้โหมงทำประตู
ระยะหลังได้ข่าวว่าที่ปรึกษาทีมสะสมเอานักฟิสิกอลเข้ามาดูแลอย่างดีเลยแหละครับ
ครับ
จริงๆเนี่ยผมมีโอกาสได้ไปดูการบำบัดของหลายๆทีมนะต้องบอกว่าสำคัญมากๆ
เกมในครึ่งหลังครับทาง ชัยนาทลุยแล้วยิงซ้ายครับ
ตอนนี้แมนเทวาเองก็เซฟพอสมควรเลยแหละครับ
ครับเป็นธีรชัยครับได้ซัดครับธีรชัยงามเจริญ
เนี่ยฮะยิงซ้ายโค้งๆเลยฮะแล้วมันไม่เข้า
ครับติดเซฟของแมนเทวาครับ
โค้งๆแล้วใช่ไหมครับ
ครับ วงไม่พอครับ <laughs> ทางขวาบ้างครับของ Air Force ครับ ดูจังหวะโยกเข้าซ้ายแล้วยิงเลยครับโอ้โหบอลเชิดข้ามคานครับ น่าเป็นภูวนาถนะครับ บอลของ Air Force มาใหม่ แล้วตักมาได้มงย้อนครับชนเสาโอ้โห
วันนี้ผู้รักษาประตูของชัยนาทก็ไม่ใช่นฤทธิ์ใช่ไหมครับ นฤทธิ์ไหม
ชัยนาทเป็นเฉลิมเกียรติสมบัติปันฮะ
ใช่เฉลิมเกียรติ
เฉลิมเกียรติ
ชัยนาท
นฤทธิ์
คือกฤษกรเกิดผล
กิษกรโทษทีครับกิษกรโทษทีครับ
เกมนี้ใช้เฉลิมเกียรติสมบัติปัน บอลของทางชัยนาทได้ยิงครับ โอกาสตีเสมอก็พอมีครับแต่ว่า ไม่แม่นกันเองครับ ขวาของปริญญาอุตภเปา ดูบอลของ Air Force บ้างครับขึ้นจากริมเส้นทางซ้ายเปิดโค้งมาแล้วโคซี่แฮตทริกครับ
คือฟอร์มการเล่นแบบนี้จังหวะแบบนี้เนี่ยแทบจะไม่น่าเชื่อเลยนะเป็นทีมที่อยู่ในโซนท้ายตาราง
ขยันครับขยันนี่เขาวิ่งเลยเลยไหมครับเขาวิ่งกลับมาที่นัดโอ้โหขยันมากครับเขาขยันมาก
จริงๆก็เปิดเลยไปแล้วด้วยนะครับ
ใช่ครับ
3-1 ครับ Air Force โอ้จากตามก่อน มีฝนโปรยปลาย ลงมาพอสมควรนะครับ เกมที่เขาพลอง บอลทะลุช่องของชัยนาทครับเพื่อจะไล่มา 2-3 ครับ ยิงหลุดออกไปเอง
ชัยนาทเองก็ไม่ใช่มีโอกาสนะครับก็มีโอกาสเหมือนกันแต่ว่าทำประตูไม่ได้
ครับ โอ้โห สุดท้ายก็จบด้วยความพ่ายแพ้ครับชนะฮอบินครับแพ้กับ Air Force Central ไป 1-3 และนี่คือเกมสุดท้ายของโค้ชง้วนครับหลังจากจบเกมนี้โค้ชง้วนประกาศลาออกเพื่อรับผิดชอบกับผลงานของทีมครับ
ก็น่าจะเป็นผู้สอน